สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับ วันนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราลง อี พี ที่เป็นเซตพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งฟรี แต่อยากบอกว่าหมดเกลี้ยงไม่เหลืออีกแล้วครับ และทีนี้ก็มีเรียกร้องกันเข้ามาก็เลยอยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและจัดให้พิเศษอีกนะครับ วันนี้มีกี่ชุดต้องมาติดตามกันเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ต้นส่งฟรีนะครับ เรามาเริ่มชุดที่หนึ่งกันเลยนะครับชุดนี้นำทัพโดยนี่ครับหลวงราชเสน่หาสวยมากเลยนะครับ นี่แค่ต้นนี้ก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ นี่ไหนจะเพชรราชาอีกโอ้โหไม้ด่างที่สวยมากเลยนะครับ เพชรราชานะครับโตขึ้นไปเขาก็จะเป็นด่างเหลืองๆขาวๆมีครบทุกสีเลยนะครับ และต้นนี้ครับเป็นลูกไม้ครับนี่ที่ผมผสมเองนะครับ เป็นลูกเทพจุตินะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าโตขึ้นเขาจะเป็นหน้าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าแค่เซตแรกก็คุ้มแล้วนะครับเอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ แคปมาที่สวนคุณกวางนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่เราให้ไว้และ คิว อาร์ Code นะครับสองนะครับเรามาลุยกันต่อเลยนะครับ
ติดต่อ
เปิดที่ต้นนี้เลยครับ นี่สุดรักนะครับ ไม้ของอาจารย์ปอที่เป็นบอนด่างสวยมากๆเลยนะครับ ปีที่แล้วเขามีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ปีนี้นะครับ ผมผ่าทำจำนวนเองก็นำมาแบ่งได้นะครับ เราอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้จับจองเซตที่สองนะครับนำทัพโดยสุดรักนะครับ นี่บอนด่างมัคควานรังสรรค์โอ้โหหน้าสวยมากนะครับ และหนุมานอมพระพรานะครับ นี่คือเซตที่สองนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิเศษส่งฟรีด้วย นี่เดี๋ยวไปต่อชุดนะครับบอกเลยนะครับว่าเราเปิดกับลูกไม้ด่างต้นนี้ครับ
และเซตที่สามต่อไปเลย
ต้นนี้เป็นลูกราชาวดีนะครับ จริงๆเขาไปเคยมีใบกลมนะครับ แต่ก็ใบเบี้ยเขาทิ้งไปนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดใบใหม่สวยมากเลยนะครับ นี่ลูกราชาวดีมนสวรรค์นะครับ ต้นนี้นะครับ และเพชรราชานะครับ นี่กระถางนี้มีสองต้นด้วยนะครับ ก็เซตที่สามนะครับ แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ก็ปาไปเกือบ ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ คิดซะว่าสองต้นนี้แถมฟรี และไม่มีค่าส่งอีกต่างหากนะครับ เซตที่สามคุ้มจริงๆครับ ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดด้วยต้นนี้เลยครับ
เซตที่สี่นะครับ
ชายชลนะครับ นี่ยังเหลืออยู่เมื่อวานนี้ ชายชลลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ นี่หลอดใหม่ก็แดงนะครับ ชายชลของเรานะครับ แต่หน้าหนาวเขาอาจจะชักใบสั้นนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวก็โตแล้วครับ อีกไม่กี่เดือนเดือนหน้าก็สวยงามแน่นอน และตามมาด้วยเพชรราชาต้นนี้นะครับ นี่และลูกไม้สวยจึ้งๆไปเลยนะครับ แค่ลูกไม้ต้นนี้ปล่อยหน้าสวนก็เป็นร้อยแล้วนะครับ ไหนจะเพชรราชาต้นละร้อยกว่าบาทอีก ไหนจะชายชลอีก โอ้โห ส่งฟรีนะครับ เซตที่สี่เอาให้ทันนะครับ แคปแล้วก็ทักกันเข้ามานะครับ รีบๆเลยนะครับ เซตที่สี่นะครับจึ้งเหมือนกันนะเปิดกันด้วยสุดรักด่างนะครับ
เซตนี้เราครับ
ย้ำว่าด่างนะครับ ต้นนี้นี่โอ้โหร้อยห้าสิบมีขึ้นแน่นอนนะครับและแถมด้วยศิลาหุ้มทองนะครับ นี่ลูกค้ารอบที่แล้วได้ไปนี่ด่างเหลืองออกเลยนะครับ หลอดใหม่นะครับ และต้นนี้เป็นลูกไม้ที่ผมผสมเองนะครับ เคยมีด่างเหลืองเข้านะครับ เอาไปลุ้นดูนะครับ พิเศษเลยนะครับ แค่สุดรักต้นนี้ก็เกินพอเกินคุ้มแล้วนะครับ เซตที่ห้าจัดไปให้เร็วเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ พิเศษจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีครับพิเศษจริงๆ
นี้นะครับผม
เอาให้ทันนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่หกนะครับ เราเปิดทับด้วย ลูกไม้ใบกลมราชาวดีนะครับ ผมบอกเลยครับว่าต้นนี้พิเศษนะครับ เกินร้อยแน่นอน และต้นนี้ก็เป็นลูกเทพจุตินะครับ ใบกลมเหมือนกันนะครับ และเรามาปิดท้ายเซตที่หกเซตนี้ด้วยรักเอยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีรีบทักกันเข้ามีชื่อนะครับต้นนี้คือวังทองนะครับ
นี้เป็นบอนมานะครับ
สวยมากเลยนะครับ และบอกเลยครับว่าต้นนี้ก็เกินราคาหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้ว และพิเศษต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้แม่มีสีเหลืองใครอยากเอาไปลุ้นสวยๆนะครับ ผมการันตีได้เลยครับนี่เป็นบอนที่มีสีเหลืองนะครับ ใบกลมสวยมากนะครับ และต้นนี้ก็คือแสงพระธาตุนะครับนี่
เซตนี้เคยผ่าน
เรานะครับเป็นเซตบอนเก่าที่หลายคนอยากได้เราจัดให้นะครับ เซตที่แปดนะครับนำทัพโดยเทพอักษรานี้มีด่างเหลืองด้วยนะครับ และต้นนี้ครับชินบัญชรนะครับ นี่หลอดใหม่มาแล้วนะครับ ชินบัญชร และบอนเก่าต้นนี้ป้ายมาแล้วครับ ปิ่นปทุมนั่นเองนะครับ เซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันนะครับ สนใจรีบทักกันเข้ามานะครับ
เซตนี้นะครับ
จะขอเป็นเซตพิเศษที่อาจจะต้องเพิ่มราคานะครับ เซตที่สิบ เซตสุดท้ายนะครับ ขอสองร้อยบาทนะครับ ขอสองร้อยบาทเหตุผลเพราะว่า มีเจ้าปอแก้วครับ ด่างสวยมากหนึ่งต้นนะครับ เจ้าปอแก้วนะครับ นี่มีหลอดใหม่ด้วยณเมืองนนท์แผลงนะครับ หลอดใหม่ออกเหลืองนะครับ นี่ณเมืองนนท์แผลงต้นนี้ก็เกินสองร้อยแล้วนะครับ เจ้าปอแก้วอีกนะครับ รับรองว่าเกินสองร้อยแน่นอนนะครับ และต้นนี้เป็นลูกราชาวดีใบกลม สวยมากครับ น่าเก็บไปสะสมและลุ้นให้เกิดความงามแน่นอนอนาคตนะครับ เซตนี้เซตสุดท้ายเซตที่สิบนะครับสองร้อยบาทนะครับเป็นไม้แลครับเราตอบแทน
สำหรับ อีพีนี้นะครับ
เอฟ ซี ทุกท่านโดยการคืนกำไรนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับบอนสีที่เราได้แบ่งปันไปนะครับ ผมบอกเลยครับว่าเกินราคาที่ทุกท่านได้รับแน่นอนและสิบเซตนี้นะครับ เป็นเซตพิเศษเพื่อแทนคำขอบคุณนะครับ อี พี หน้าขอฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามสวนคุณกวางด้วย เพื่อที่เราจะมีแรงกำลังนะครับ เพื่อจะหาบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในราคาที่จับต้องได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วกับ สิบ เซตพิเศษนะครับ รีบทักกันเข้ามานะครับ ส่งฟรีนะครับ สามต้นนะครับ มีแต่จึ้งๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับสวนคุณกวาง Channel ขอฝากอวยพรทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขในแต่ละวันตื่นเช้าขึ้นมากับน้องๆบอนสีนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ